คลิปก็อยู่ฝั่งเรเดียนครับเดอะไดเป็นออโรราครับผม
5 seconds. It's Radiant's turn to ban. It's done. At last, Jax, the final battle begins.
ไม่มีปะทะกันครับในช่วงบาลตี้ลูนนึกว่าจะ ขอต่อยซะหน่อยสักดอกสองดอก แต่ยังไงแล้วก็ออโรรานะเกมนี้อย่าไปคิดมากครับผม มีเท่าไหร่ก็ใส่ให้หมดนะ 0-0แล้วตอนนี้เคฟกับด้านออโรราครับผม ฮูสตอมมาดับเบิลเอทครับซาวลันมาดับเบิลเอทครับลงต่อ ขึ้นมาเป็นเฟิร์สบัตครับเจอจานคิวดีดเข้าป้อมไปแล้วเซนทอร์รอสตันนะ ถือว่าเป็นการโยนไปคอมโบกันได้ดีมาก ทางด้านเคฟแล้วก็ออโรราฟอร์ดใบล็อกไปก่อนดีดมาครับภูมิสตอมไปครับ ด่านนี้ดัมเอซัดก่อนฮะ Jabz จัดการอันไดอันดีนไปครับผม
Scanning for enemies.
เดี๋ยวไตอาเรไปครับบัตเตอร์ไฟเอฟเฟก ดีดมาต่อฮะเอาร้านเปิดไปแล้วก็ยังไงดีสไนเปอร์เคาะครับผมนั่นลอเรนอฟเรียบร้อยใส่เลนดอปมาด้วยฮะสบายใจครับโดนลีน่าเวฟไม่เข้าฮะ ด้านนี้กริมย้อนกลับมาใส่ใน บอดี้บล็อกไว้ครับออริไมเดนเข้ามาหนึ่งครับคริสโนวาฟอร์ดไบไปที่คิว ทางด้านตัวของฝั่งในถอยไปได้ ฟอร์สไบครับผม ดีนายทิ้งไปครับทางด้านฝั่งอันดินส์เรียบร้อย ด้านบนนี้ก็ตัดท่านออริไปฮะ แต่ถือว่าลูนไม่ได้ผมแต่ก็ได้คิวอยู่นะทางด้านฝั่งเคป เข้ามาใกล้เขาตีครับนี่เต็มสแต็กไปแต่ว่าทันเดอร์สไตร์มาบอดไซโยกหลบไปเอาร้านเปิดมา จะตีคืนเลือดเจอดับเบิลเอททอสดีดกลางอากาศครับไม่รอดฮะมังกี้คิง มีเสียงตลอดเลย พ่อหนุ่มคนนี้ มีเสียงตลอดเลยมีซาว บัตเตอร์ไฟเอฟเฟกตอนนี้ก็ โดนโอบมาครับ อวลานแล้วก็ดีดไปสแตมพีดครับผม เดินดึงเดินถอยมาครับวาบซ้อนมาโดนกลิมย้อนทิ้งไปใน โอ้เราได้ดูนเฮดด้วยฮะ หิมะลอยให้ไทนี่เก็บไปสไนเปอร์ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เดี๋ยวเข้าล็อกไปเดี๋ยวรอกิมแล้วเนี่ย ไมเดนครับผม โดนเดินติดตัวไปทอดไปอย่างนี้กลิมทางด้านฝั่งลีน่าทิ้งแต่หุบช่วยครับผมในนายครับบอกช่วยเหมือนกันก็เซฟในเซฟอีกครั้งแต่ไม่ได้ล่วงไปครับลากูน่าเบตฉีดไปเลยครับอันนั้นฝั่งออรีฮะ รู้ว่าจะเล่นสูตรเดิมแล้วมังกี้คิงจอยไฟมาบัตเดไซฟาดปิดคิวไปครับ ขึ้นมาเป็น3-6แล้วตอนนี้ นั่นเคฟแล้วก็ออโรรา ในนายครับขึ้นรีเช็คกันหน่อยครับส่วนด้านฝั่งดูมนี่โดนไล่ฮะเฟซบุ๊กวิ่งยาวๆเจอกลิมย้อนกลับมา รูดไปครับผม เรียบร้อยก็โอนอีเลเว่นไม่รอด สกอร์เป็น3-7ครับ ตียิงยับไปครับผมในนายร่วงฮะ ไม่ได้ออกคอสายฟ้าอาจจะไว้ยืนในวูคองได้ครับทำ damage แล้วก็มี evasion ออมดีดมานี้ทางด้านโดของฝั่งอีเลเว่นครับจัดชุดใหญ่เปิดไปลูดครับผมอีเลเว่นหายไปครับ ด้านโดในนายก็หุบไว้ต่อครับยังไงดีไฟไฟครับผมลอนอฟไล่ยิงรัวๆฮะ นากาเปิดหลับมาครับใน play นี้ แล้วก็น่าจะ
Is Dire going to get that middle?
ทำการ เปิดหลับหรือเปล่าปิดหลับไปบอกอดีครับล่วงฮะรอนอฟจัดการในนายครับชาโดดิมอนแตกพ่ายแล้วไบเดนก็ไม่รอดโดนจานคิวต่อย ด้านนี้ก็ warp เลยครับ นี่แหละฮะ warp จอยไฟ warp ซ้อนกันดีๆฮะ เป็นสูตรของด้าน sniper mid laner ฮะ ที่แข็งแกร่ง
Radiant's top tower is under attack.
หน่อย แล้วก็ยังมีตัว key man อย่างนั้นดิลัปเตอร์นะฮะที่ว่า ulti เนี่ย counter attack ได้ดีมากครับ จะเป็น timing ที่เก่งมากของดิลัปเตอร์เวลาจบ lane phase ในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามเขาไม่มี BKB ฮะ ลากูน่าเบฉีดไปใส่ทีสเวตฟาร์มเพลินมาหน่อย super charge ยิงยับลงต่อเซนันออรีไปครับ ด่านนี้ดีดมาครับผมลงต่อบัตเตอร์ไฟเอฟเฟกร่วงเหมือนกันฮะ ด้านล่างนี้ก็จับดูไปแอสซัสซิเนสสตันมาเรียบร้อย ไม่รอดไปอีกหนึ่ง ถ้าเป็นตัวแบบสายเวทโปรยปลาย ชิวกาครับเช็คไปนี้ กลิมย้อนกลับไปฝั่งนี้กิฟเนี่ยมาครับแล้วก็รอเวฟใส่ต่อไพรสวิงเหยียบมาบริไซฟ้าลงครับ ไทนี่ยังไงดีละลายไปเป็นที่เรียบร้อยฮะ เอาร้านด้านบนโบกมาครับ เปิดมาไพมอลสปริงครับผมยังไงต่อซัดเต็มครับ ด้านตัวของฝั่งคิวครับผมก็ถอยฮะตรงนี้
Dire are scanning for enemies.
นากาก็แตกพ่ายผม ผมไม่เห็นอะไรเลยเมื่อกี้ โทษทีเดี๋ยวผมย้อนให้แป๊บนึงผมไม่เห็นในผมมอง minimap อยู่มันบวกกันตรงไหน damage icon มันมองไม่เห็น เงินไม่ฉีกเงินไม่ฉีกเพราะว่า ตัว core ของด้านฝั่งทีมเคฟเนี่ยเราไม่ได้ฆ่าเขารัวๆครับเขายังหนีฟาร์มได้เรื่อยๆหนีฟาร์มไม่เท่าไหร่เขายังไล่ล่าเราคืนด้วยมันเหมือนเป็น จบ lane phase มามันเสมอกันอ่ะพูดง่ายๆแล้วก็ฟาร์มกันต่อแล้วก็ pick off กันแค่นั้น นะ
Radiant's bottom tower is about to fall.
เอาร้านรวบไปนี้ครับสตาร์ติกซอมเปิดมาแล้วก็รัวกันไว้ก่อนครับคิเนติกเฟลบอลไซฟ้าลงครับ ฝั่งนี้ว่าไงนากาเปิดหลับไว้พยายามจะถอยครับโดนมังกี้คิง BKB ตีแล้วตัวแตกไปเลยฮะ เสียนั่นเอจิซอมีมอร์ทัลครับสไนเปอร์โดนลีน่ายิงกดหัวยับยับครับผมทางด้านลีน่าจัดหนักจัดเต็มแอสเซเนตซูมไปก่อนตายผมทางด้านไบเดนร่วงครับผมแล้วนี้โอลิเวนครับตามไล่ล่าอยู่ วูคอมานเปิดไปไงต่อดีกริมดูมย้อนกลับมาบริไซฟาดขี้พันครับผมหายเลยฮะ พอติดจิงกุนั่นเองครับแล้วก็ทำการตีครับทางด้านฝั่ง tower tier 1 mid lane ต่อฮะ
Is Dire going to get that middle tower?
ทีมเคฟ เสียไป 4ตัวเสียเอจิตด้วยครับออโรล่าครับ บวกกันคนละที่ครับผม แล้วก็เป็น position ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
That bar didn't last long.
บวกบริเวณในป่าเขาครับผมแล้วก็ sniper ครับโดนด้านล่างเหมือนกันฮะโดนโอบล้อมจากด้านหลัง คืนกำไรให้ทางด้านทีมเคฟไปตอนนี้ก็ขึ้นเป็น 2K การเงิน
Dire's middle
เป็น item ที่แพงโคตร Stampede มาบอกไล่ฮะ เดมินิกเพิร์กลงที่นั่นจานเคียวครับ จับภูมิลงไว้เพื่อ เวฟซัดกันมาจังหวะนี้อินฟราเบดไปแล้วสตอมเรียบร้อยครับจานเคียว ไม่รอดฮะส่วนด้านบนนี้ก็จับตายผมนั่นไฟจนได้ครับ เอาเรื่องครับผม กิฟเนี่ยล็อกมาอย่างนี้กดกันเวทไปครับ Jabz ด้านตัวของฝั่งลีน่าครับผมก็ ถอยไปก่อน ใช้ mana เปลืองด้วยใช้ mana 150
Dire's top tower.
แอสเนซูไปครับ เอาร้านครับเกี่ยวมาต่อจังหวะนี้แต่กลิมเมอร์เคลือบไปแล้วก็ถอยครับอันดีนกลิมย้อนกลับมาก็ตัวแตกไปเลยครับเรียบร้อย
Radiant's middle tower is under.
เป็นทางด้าน 19-11 ครับถึงออโรล่าเงินนำอยู่ 2K ฮะ อินฟูนเบดไปเอาร้านเปิดมาแล้วทอดย้ำลงต่อฮะ นี่บาเดไซฟ้าไปแล้วซัดไปตรงนั้นออรีไปครับ เรียบร้อย 12-19 นี้ ไหลเข้ามาครับทำการตี tower tier 2ครับทีมเคฟ ทำไมดูๆเนี่ยต้อง set up fight ให้ดีนะออโรล่าเข้าพรวดเข้ามั่วไม่ได้นะ
Do Radiant want their middle tower to fall?
ไปอยู่ low ground ตรงนี้โอบล้อมมาหรือเปล่าไซเลนไปที่นั่นชาโดว์ดิมอนกลิมเมอร์ถอยไพมอนสปริงเหยียบมาบีเคบีเปิดสวนไปแอนดรอนถึงจับล็อกไว้ที่สไนเปอร์ ครับผมยังไงต่อไหวหรือเปล่าคันสิบเกเนตคูลดาวอยู่สไลด์ไปครับช่วยกัน หลับดึงไว้ฟิสิฟิลเปิดมาใส่ Jabz โดนดูมด้วยครับเรียบร้อยอะ
Dire's top tower
ขึ้นมาเป็น 13-19 ตอนนี้ทางด้านฝั่งทีมเคฟแล้วก็ออโรรา ทำการตี tower ด้านบนต่อครับบัตเตอร์ไฟ smoke ชน smoke กันไปมังกี้คิงมาจังหวะนี้ ดูมได้เปิดก่อนแล้วสตาร์ปีดเปิดมาแอสเซนเตซัวไปปิดมังกี้คิงได้ไหมเขาหลับครับผมหุบไว้ก่อนจังหวะนี้ยังไงต่อยังย้ำได้อยู่ครับ Jabz ดับเบิลเอ็ดไปครับนากาหลับมาครับเพื่อจะเกี่ยวเอาหมดครับหาตัวใหญ่ๆหาตัวตึงๆแอสเซนเตซูไปทิ้งด้านฝั่งเนี่ยนายครับผมก็ทำการปล่อยขอบหลับผมให้ก็เก็บเชาโดดีมอนแล้วนี่บัตเตอร์ไฟเอฟเฟกต์ BKB วาร์ปกลับไปได้แอสเซนเตซูมไปทิ้งด้านฝั่งนี่ครับอีเลเวนครับผมกด BKB โมงฮะแล้วก็ถอยไปครับ รอบนี้ครับผมได้แบบเยอะเลยฮะทางด้านฝั่งออโรล่าเข้าโรชานต่อฮะ smoke มาดีเปิดมังกี้คิงก่อนเร็วๆมีรางวัลกันเลยทีเดียว นี่ฮะ เอาจนได้ครับผมเอาจนได้ครับ เงินบวกมา 2,600 ฮะ damage Jabz ทำไป 3,000 เลยครับ ตีด้านฝั่งโรชานนะ เอจิตรอนนอฟครับผมแล้วก็ โรชานแบนเนอร์ครับเก็บมา ดันเลนกันต่อเลนล่าง creep ดันครับส่วนเลนกลางก็ทำ creep มาทรีซาเวต วูสตอมเปิดมาดับเบิลเอทไปครับแอสซัสเนตซูมย้ำต่อทอสอวลานมาอีกทีนึงฮะ อีเลเว่นถอยครับผม ด้านตัวนี้ครับกรีมย้อนกลับก่อน BKB เปิดมาครับผมอีเลเว่นครับถอยอีกทีครับสแตมพีดเปิดครับแอสซัสเนตซูมเข้าไป สไลด์มาครับอีเลเว่นสไตล์อาร์เรเปิดต่ออินสแนดึงจับล็อกไว้ฮุสตอมเปิดมาอีกทีนึงกันดูมาลงไปเสร็จนั้นฝั่ง Jabz ครับผมสตาร์ติกซอมเปิดมายัดลงต่อยังไงดีครับทางนั้นในนายร่วงไปครับผมแล้วก็เปิดมาวูโคมันอ้อมหลังใส่สไนเปอร์ครับสไลด์ออกมาแล้วก็รอศูนย์เปล่านากาเปิดหลับผมเกี่ยวไปได้ทางด้านลีน่าแล้วก็มังกี้คิงเปิดขอบครับผมให้ด้านมังกี้คิงอยู่คนเดียวเป้าหมายเดียวครับผมนี่ครับขอบครับผมขอบเนี่ยโคโนแต่เป็นขอบหลับครับลากูน่าเบดไปแยกล่างมานี่ครับดึงจังหวะนี้พยายามจะถอยโดนกิฟเนี่ยมาแอสเนซูก็ไปย้ำต่อใส่บัตเตอร์ไฟเอฟเฟกบัตเตอร์ไฟเอฟเฟกจะร่วงหรือเปล่าทางด้านชาโดดิมอนหุบกันไว้เปลี่ยนเป้าหมายไปจัดการดูไหมเลยจัดการบัตเตอร์ไฟเอฟเฟกลีน่าร่วมก่อนแล้วดูมก็ร่วงเหมือนกันนะครับโอนอีเลเว่นซื้อเกิดได้แค่เพียงลีน่าครับนะเพลนี้กริมย้อนกลับมาแอสเนซูก็ไปครับผมไม่ให้หนีไม่ให้หนีเรียบร้อยครับในนายแล้วทีมไวครับ เป็นทางด้านฝั่งออโรราชนะไฟนี้แล้วตีบ้านกันต่อฮะ เคลือบไว้ครับผมยื้อก่อนครับ สไนเปอร์ยังมีเอจิสมีมอร์ทัลอยู่ฮะ เล่นต่อกันได้ ไฟกันแบบคมๆครับผม regroup มาช่วยแนวหลังครับไม่ได้ได้สุดครับ จังหวะนี้ perfect play ครับของนั่นออโรราครับไม่เสียสักตัวฮะ เฮียบาแรกครับผม
Radiant's middle barracks has fallen.
ด้านนี้ครับแอสเนสูไปเอาโหจานคิวเปิดดีครับเต็มข้อไปเลยฮะเรียบร้อยมังกี้คิงเพิ่งเกิดมาแล้วก็ตายย้ำอีกรอบครับด้านหลังนี้เข้ามาไงชิวกาครับเขากลิมเมอร์ครับเคลือบให้สไนเปอร์ซูมจะจ่อซูมอัดไปครับผมหลบกิฟเนี่ยเรากลับไปได้จังหวะนี้ลาคูน่าเบดไถครับผมสแตติกสตอร์มาแต่ว่าตามลึกไม่ได้ครับนากาเอ็นสเนจับล็อกทามมิ่งครับผมจังหวะครับดูมโดนซูมอัดต่อเรียบร้อยครับ รีเฟสกูดาวซูมต่ออีกรอบผมเพื่อสตันครับสไตล์อาเรเบกล่างปลอมไว้ฝั่งนี้ครับผมใช้ดิเบตใหญ่หนืดไว้ต่อไล่มาที่ในนายบทสไลด์ถอยออกไปครับ จีรัวๆครับทางด้านออโรล่าครับกลับไปรีเลือด reset fight ใหม่หน่อยไหมแต่ว่าอยากจะใช้เอจินครับรอเรนนอฟ ก็เลยค้ำอยู่คนเดียวฮะ ฝั่งด้านทีมเคฟนี่ไม่มีตัวเตะกับหลังครับอย่างทัสครับผมหรือว่าไทนี่ซึ่งออโรล่ามีไทนี่ครับตัวโยนกับหลังให้กลิมเมอร์มาอีกแล้วครับเพื่อจะลวงครับแอสเนซูมไปจังหวะนี้ดิลิงเคนและดีดกลับครับผมขอแค่เอาลิงเคนออกก็พอฮะจับหุบช่วยหัวสไนเปอร์ยิงไกล8เมตร take aim ยิงกระตุกย้ำรัวๆ GG คอกับบัตเตอร์ไฟเอฟเฟกฮะเป็นหนึ่งด้านตัวของฝั่งทีมออโรล่าชนะไปก่อนในเกมแรกครับ GG เกมแรกชนะไปครับผมสำหรับทางด้านฝั่งออโรราฮะ
Just who will die your man?
ไปลุยกันต่อฮะคู่ระหว่างทางด้านฝั่งทีมออโรราแล้วก็ทีมเคฟครับผม
10 seconds.
จะเจอกันไป สบายสบาย
Time to raise bloody hell.
สะดุดแบบแอโร่แบบกลัวที่จะเข้าไปเก็บนิดนึงนะ ก็ต้องถอยไปก่อนไฟไฟ ออสลาครับเข้าบอดไซเลยครับตัวเขียวนี่ก็เหยียบต่อได้สบายๆครับไม่ต้องกลัวครับ หวานๆเลยครับมีเปิด reflection หน่วงนิดนึงครับแต่ Jabz ก็ตบครับแรงอยู่แล้วไดโนเสาร์จัดการปักหน้าไปได้บางๆมาฮะ สกอร์1-0ครับตรงนี้ เพราะว่าทั้งสองทีมนี้ชนะ1แพ้2ไปแล้ว ซาซอฟยอมลงไปครับเรียบร้อยอันดรีน2-0แล้วครับทางด้านออโรราลีน่ายืนใต้ป้อมเกาะบวกอีก3มันเกาะเป็นแบบ7บวก7บวก3อ่ะ สบาย เฮกเปิดมาครับซัดลงต่อละลายไปก็จานคิว จังหวะมาดูดเบลนะฮะจะให้เลอแฉกไปฟาร์มป่า ยืนเลนต่อไม่ได้เจ็บหนักครับผมกลายเป็นว่าไลออน stun set up ได้ง่ายๆเลยฮะ
Radiant structures are fortified.
stun มาโดนโอบสามนี่ปล่อยเมาส์เนี่ยฮะ โดนสแตมพีครับ2 ulti ไปแล้วลอยสุดฮะยังไงจะตายแล้วล่อมาให้สุดแล้วกัน เรียบร้อยแล้วตาแจส
Is Dire going to let that middle?
ไม่มีการ react ว้ามาเพราะว่าน่าจะลำบากว่าโอ้มีเลยแฉกมาครับแต่ดูดเลือดมาแบบนี้อาดรีน ล่วงไปก่อนครับบอกแล้วสตาร์ซอฟยอดสวยจานคิวครับเกี่ยวนั่นในนายไปได้ครับ นี่แจ๊สบอกว่าแท้ ulti ออกหมดแล้ว2-3 ulti หมดละ
Radiant's middle tower is under
ตี tower mid lane ต่อครับลีน่าเทเลเบต
Radiant's middle tower.
สองคู่หูสายยิง เนี่ยเลือกตัวเหยียบ creep ลื่นๆมาให้แจ๊บฟาร์มนี่โอเคแล้ว อย่าไปคิดอะไรเยอะครับผม Butterfly Effect จัดการนั้นออรีไปครับ มาสไตล์อาร์เลอีกทีนะครับทางด้านฝั่งนี้จานคิวไม่ได้ขยับครับโอ้ได้กิฟเหนียวไวอีกแล้วอ่ะ
Dire's top tower is about to fall.
เห็น Butterfly Effect นี่คือ ตัวดิ่งกิฟเหนียวได้แบบสบายฮะ เดี๋ยวมาดูว่าลอเรนนอฟนี่ BKB เสร็จแล้วจะฉาดเลยหรือเปล่านะ แต่ถ้าไม่ออกฉาดนี่แสดงว่าเป็นสำนักเดียวกันกับพี่บ๊อบสปีดเอิร์ธเหยียบไปไลนิ่งซองครับแต่ฉาดก็แล้วแต่สถานการณ์นะ
Dire's top tower has seen radiant.
ถ้าได้บุกบ้านเขาหรือว่ากันบ้านเนี่ยก็ควรแวบมาออกหน่อยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นเกมแบบเดินฟาร์มอะไรเงี้ยฉาดอย่าเพิ่งออกก็ได้ครับเกมไม่ได้แบบ fight object เลย
Dire's top tower has fallen.
เดี๋ยวเข้าโรชาแล้วครับท่านทีมเคฟ
Tower.
เงินตอนนี้ก็นำอยู่1 K ทีมเคฟโอกาสชนะออโรล่านี่ AI ให้ 72% นะ นี่ใครจะปฏิเสธ AI ไม่ได้ AI นี่คือถูกเสมอ
Tower is under attack.
ปฏิเสธ AI ไม่ได้เข้าร่วมสกายเน็ต บอกแล้วว่าจอห์นคอนเนอร์นี่ของดี เอาเซอร์วอร์ด มูนไลท์ชาโดเซนที่เกี่ยวหรือเปล่าโซนเกตเปิดมาครับ เขาสแตมปีชหนีไปเลยฮะเพื่อจะ save Aegis ก่อนเอาไว้ fight ครั้งหน้าครับแต่ Jabz เหมือนจะถึงตัวก่อนหรือเปล่าสักตัวไหม ออนสลักชาร์ครับมี BKB เล่นครับผมชน3ตัว Jabz หมดครับเอาไลออนก่อนแล้วกันง่ายๆครับ เหยียบครับผมเน้นๆไดโนเสาร์โฮกใส่เรียบร้อยครับทางด้านไลออน เปิดมาสไตล์อาเลครับต่อลากูน่าเบฉีดไปครับยังไงดี เปิดมาเออร์ซิมิเตอร์รวบตึง2ตัว3ตัวได้สวยครับทางด้านนี้ลีน่าเสียจิตไปแล้วก็ยังไงต่อเพาสว่าระเบิดยาวครับทางด้านฝั่งเมดูซ่ายิงยับไปเรียบร้อยครับผมลีน่าครับไม่รอด มุมแคบมุมอร่อยแบบนี้ damage จ่ายเต็มๆครับเอลเดอร์ไททันแล้วก็ไพมอลบีส damage ไพมอลบีสนี่ 4,200 ฮะ เมดูซ่ายิงฟรีครับผม ทางด้านของเอลเดอร์ไททันก็ damage เต็มเพาโซวาก็มาเต็มครับมุมแคบฮะ แตก4อีสปอร์ตครับเสีย Aegis ด้วยฮะเงินเวียงกลับมาที่ออโรราครับ 4K ครับ โดนเฮกเปิดครับฟิงเกอร์ฉีดชุดใหญ่ BKB ทันครับ BKB ทันแล้วโฮกทันครับผมเอาโอ้โห โดนลากปอเทเลเบตสอยไปครับ อุตส่าห์โฮกทัน BKB ทันทุกอย่างทันครับแต่ว่าบิงไม่ได้ผมโดน damage ต่อดิฮะ ถอนล็อกไปแล้วแอโร่ครับโปยดัสและจานเคียวสตาร์ซอมมาครับชนกระแทกเข้าหนึ่งทีเรียบร้อยฮะโอ้ยิงหนักจัด ดิบเบตใหญ่สกาดี้ด้วยของ แท้
Dire's bottom tower has fallen.
แต่ขึ้นบ้านเลยหรือเปล่าครับ
And over here, Radiant's top tower.
ไม่มี vision ด้านหลังเลย หรือว่าปล่อยเซอร์ไป vision ขอบก็พอ เราอยู่กันเป็นหมู่คณะ แจ๊บห้อยหลังไว้ อุตสาหเหยียบมาครับแล้วก็เปิด reflection ไปครับ ทางด้านรอนนอฟถอยมาก่อนครับตรงนี้สโตนเกตเปิดโซนมาโดน3ตัวครับยิงซะนั่นไลออนยับไปเลยครับแล้วจับยกมาครับ Jabz โดน stun โดนฉีดหายไปแต่นั่นไฟ ซันเดอร์ไปแล้วด้วยครับเรียบร้อยครับด้านอีเลเว่นก็ถอยครับ เอาละฮะ มันต้องมีคนโดนบ้างแหละ เพนี้ แต่ตอนล็อกไปแอโร่ยัดลงต่ออีกครั้งก็สตาร์สตอมหยอดลงมาก็เปิดไปมิติกสเนคครับ กดเข้าอีกทีใส่ครับบัตเตอร์ไฟเอฟเฟกเรียบร้อยฮะ ลีโก้มาตีบาแหลกแบบรวดเร็วครับ27 นาทีครับหายไป1ทางฮะ ได้มาครับออโรรา โอ้ได้ buyback 2ตัวด้วยดิ คุ้มๆเลยแบบนี้ เงินห่างไป 12K ครับทางด้านฝั่งออโรราฮะ BKB เปิดครับเอาไลน์ยกมาแอโร่ไปเอิร์ธสปิเตอร์จับรวบมาครับบัตเตอร์ไฟเอฟเฟก ไปแล้ว Jabz ก็มีเสียงตลอดเลยว่ะ มี sound ตลอดเลยคนนี้ดีตอน sound check smoke แตกเจอกันไปครับ แต่ทีสเวตอยู่คนเดียวเพื่อนซ้อนหลังอยู่กำลังไหลมา2ตัว เอามารีเฟคชั่นเลยไลออนเฮกมาโดนครับผมงูฉกโปกครับติดแข็งกันไปครับอากานิม แล้วงูฉกต่อยกระลอกออสลักเข้าไปครับใส่ชาดมาเจอครับทางด้านฝั่งโคบลัดครับผมสะท้อนไปนั่นเองล่างนี้พอไลท์ดึงจับโยกมาบัตเตอร์ไฟเอฟเฟกโดน Jabz อีกแล้วครับรอเรนอฟก็เลยบทสบายครับเพาโซวาแล้วก็เดบลิก18-6ครับ บาแลกไปอีกทางนึงครับผมไหลต่อเมกาคีม
Dire's top tower.
มีซาวมีเสียง
Bid farewell to Dire.
เอ้ย GG แล้ว
Dire's top barracks are not good
ก็ต้อง GG แหละ จบกันไปครับผมก็เป็นออโรร่าครับ 2-0 ครับได้เล่นต่อในวันพรุ่งนี้ อ๋อที่เข้าไปเมื่อกี้ BKB ฮูดาวอยากเช็คเฉยๆว่าทำไมอยู่ดีไดโนเสาร์ตายไวจัง กูต้องมานั่งเป็นตำรวจตรวจ replay พวกมึงอ่ะ ไอ้พวกนักชกทั้งหลาย กูรู้นะว่ามึงจะพูดอะไร 18-6 ครับผม31 นาทีครับทางด้านโอของฝั่งออโรร่าชนะไป 2-0 ครับ damage 19,000 ยิงฟรีฮะยิงฟรีกับนั่นเลยแฉกครับแล้วมุมแคบที่ effective สุดคือก็ฝั่งทีมเคฟไปแบบ น่าจะคอกันอยู่พลาดนึงคือจริงๆเนี่ย ทิ้งไลออนก็ได้นะเพราะว่า Jabz ก็เน้นไลออนไปแล้วแต่ว่าลีน่ากับเทเลเบตเข้าใจดีครับเขายังอยากจะสู้ต่อเพราะว่ามีเอจิสไง ที่ไหนได้โดนไปหมดทีละตัว2ตัวเจอ ulti เอลเดอร์ท่านฝั่งเลอแฉกระเบิดฟรีกลางดงเรียบร้อยเลย แต่เสาบทฟรีน่าจะเป็น play ที่แบบออโรราพลิกแล้วก็ยาวไปเลย snowball จบเกมนะ แต่จริงๆรูปเกมเนี่ยคือยังไงก็แล้วแต่ทางด้านฝั่งออโรราก็ได้เปรียบนะ ยกเว้นว่าลีน่ามันของแบบเวอร์จะจัดตั้งแต่แรกเลยอย่างเงี้ย ถ้าไม่ได้ตัด Aegis ตรงนั้นได้แล้วเขาบังคับ fight ต่อนี่อาจจะมีพลิกได้นะสำหรับออโรราเพราะว่าลีน่ามันก็เป็นสายยิงได้เหมือนกัน นะครับแต่ว่าตัวแบบกิกกี้น่ารักอย่างปักหน้าแล้วเนี่ยมันบางแล้วไงไดโนเสาร์มี BKB เดียวก็ตามที่บอกอะมันเล่นได้ง่ายสุดละ ยิ่งมีชีวกาศมี BKB บิงอะไรเงี้ยโอ้โหชนทีแบบตัว support ละลาย สำคัญต้องมี BKB ฮะ จบ 2-0 ครับออโรราก็ได้เล่นต่ออีกทีหนึ่งวันพรุ่งนี้เล่นเต็มซีรีส์เหนื่อยจริงๆนะฮะ คือจริงๆเขามีให้เล่น3เกมนะ3 win นะแต่ว่าแพ้ไปซะ2ไงก็ต้องเล่น5เกมเพื่อจะเป็น 3-2 นะ เหนื่อยเหลือเกินและ group stage ต่อไปเขาไม่พักด้วยนะ group stage ต่อไปก็คือ group stage ต่อไปก็ต้องเล่นต่อด้วยไม่มีพักเบรกนะ ยาวเลย Elite League นี่ Elite จริงๆ